ผู้ผู้ นี่พรางตัวแล้วน้ำพุ พร้อมยัง <laughs> คุณแม่อยู่ข้างในบ้านนะครับ ก็ กราบสวัสดีนะครับ คุณพี่ๆคุณแม่ๆกันทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เตรียมตัวพาน้ำพุ อ่าไปเที่ยวป่านะครับ ไปตัดต้น ต้นกระหุงนะครับ ก็เดี๋ยวคุณพ่อนะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมปลอกคอคุณแม่อยู่นะครับ น้ำพุก็รอคิวนะครับ รอคิว นี่ใส่ปลอกคอให้เรียบร้อยนะครับน้ำพุ น้ำพุ <laughs> นี่ใส่ปลอกคอสีแดงเลย ผู้เอายังใส่ไปทั้งหัวเนี่ย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อกระทิงนะครับ ที่ท่าน เมตตานะครับ มอบ สร้อยคอนะครับ นี่เป็นสร้อยคอของทาง คุณพ่อกระทิงนะครับ จาก พี่ควานหู้นะครับเป็นผู้ เรียบเรียงนะครับ จัดถักให้ คุณแม่ก็ เตรียมพร้อมยังคุณแม่ <laughs> คุณแม่อยากไปแล้วบ่ อันแน่ <laughs> มีการขอด้วย เดี๋ยว ขออนุญาตเตรียมตัวกันก่อนนะครับ เจอกันอีกทีนึงนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว ผู้อยู่ข้างล่าง คุณพ่อกำลังแกะน้ำพุออกอยู่ ผู้ผู้ พร้อมยัง ไปแล้วคุณแม่ เดี๋ยวรอผู้ผู้ก่อนคุณแม่ อ่าเรียบร้อยแล้วไป ไปกันเลยนะครับ ผู้ อ่าเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ออกมาแล้วนะครับน้ำพุ ไหนผู้ผู้ ผู้ผู้หาย นี่ผู้ผู้ ไปเลยรถมา ไปแล้วนะครับผู้ ต้องขับรถตามนะครับ ถ้าไม่ขับรถตามเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินไม่ทันเขานะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหลุมที่น้ำพุเล่นเมื่อวานนะ ไปกันแล้วนะครับ ไปเลยผู้เร็ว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  อันนี้ก็คือไปเท้าเปล่านะครับไม่ได้มีโซ่หรือว่ามีอะไรติดไปด้วยเลยนะครับ อ้าวขับรถตามน้ำพุ ไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ อยู่ระหว่างทางเนาะอันนี้ก็เพิ่งจะออกมาจาก หน้าบ้านได้นะ สังเกตได้นะครับคุณแม่ก้าวแบบ ชิวๆเลยนะครับก้าวขาแบบ ปกติเนาะน้ำพุเหมือนวิ่งเอาเลยนะครับ คุณแม่เก้าหนึ่งเก้านะครับน้ำพุจะ เท่ากับนะครับเท่ากับสองเก้า ไป เอาใบไผ่ หักหมด <laughs> หักหมด <laughs> ไปนู่นแล้วนะครับเดี๋ยว เจอกันอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ บริเวณที่เราไปตัดหญ้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมงนะครับเก้าโมงกว่าๆเนาะ <laughs> คุณแม่เดินปกตินะครับน้ำพุวิ่ง เอาน้ำพุหาย <laughs> วิ่งแล้วนะครับ นี่เป็น ระหว่างทางเนาะ ดีใจนะครับที่ เขาได้ออกมานะครับ อ่านะครับก็ ยัง อันไหนอันไหนยังไม่ถึงนะครับก็คือ พักก่อนนะครับพักกินเครือไม้ระหว่างทางเนาะ นี่ อันไหน ไม่รู้ว่าจะกินหรือจะห้าวดีนะครับคุณแม่ ธรรมดาเนาะนะครับเป็น เด็กวัยรุ่นนะครับเอาบุ <laughs> ห่อนยัง ไปเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันบุไปไปต่อเลยพ่อ อ่าเดี๋ยวพาน้ำพุไปเล่นน้ำกันต่อเนาะ ตอนนี้ก็คือน้องควานนั่งอยู่บน นั่งอยู่บนรถนะครับ <laughs> ไปพุแม่ไปแล้ว ผู้ผู้ ไปไม่ได้นะครับ น้ำท่วม <laughs> ผู้ผู้จัดการเลยผู้ลงน้ำ ไป น้องควานก็น่าจะได้เดิน น่าจะได้เดินลุยนะครับ เอ้า ระวังลื่นนะคุณแม่ <laughs> น้ำผู้ ผู้นั่งเลย ผู้ลุกขึ้น <laughs> กับปิงเด้ ปิงกัดจุจูเด้ น้ำมูลเนาะนะครับ เบาๆคุณแม่กระเด็น ผู้บอกว่าผู้นี้ก่อนคุณแม่เล่นแรงเกิน <laughs> น้ำมันไหลนะครับ ประมาณสัก ประมาณสักเกือบเกือบเท่าเอวเนาะ ผู้ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ คุณแม่เล่นแรงเกิน <laughs> จะ จะไปถึงที่หมายไหมครับเนี่ย <laughs> น้ำท่วมนะครับ ไปพูดเร็วไปหาแม่ โอ้โหดูคุณแม่เล่น อื้อหือ อื้อหือ ผู้ผู้ ผู้ผู้ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ น้ำประมาณ ประมาณครึ่งหน้าแข้งเนาะ ถ้าเป็นน้องควานนะครับ อ่า นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ลด ลดลงไม่ได้นะครับ ไปนู่นแล้ว ปุ๊บปุ๊บ น้ำมันไหลนะครับ ไอ้ รั้วเขาคุณแม่รั้วรั้ว <laughs> ไหนปุ๊บปุ๊บ มาสัมภาษณ์น้ำพุกัน มวนปุ๊บปุ๊บ เหนื่อยด้วยนะครับ ก็ อันเนี้ย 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 <laughs> ปูปู ต้นไม้ ปู <laughs> ปูต้นไม้เขา อันนี้ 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 ดูคุณแม่ อ่า ก็เดินมาเหนื่อยๆเนาะ ก็นอนเลยนะครับ น้องควานก็ยืนอยู่ ยืนอยู่ด้านล่างเนาะ นี่ แค่นี้ก็เอาน้ำพุ ไหนพุ <laughs> พุ เอาคุณแม่ก็นอนด้วยคน น้ำไหลนะครับ ดู กระแสน้ำมัน อันนี้มันไม่ใช่แม่น้ำนะครับ มันจะเป็น ผู้พูดนี้เข้าป่า <laughs> ชุลมุนกันหมดเลย ไปนู่นแล้ว น้ำปู <laughs> รอด้วย ปูมาแล้ว ลงมา <laughs> ปูเลื่อน ไป เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันก่อนนะครับ ว่าบริเวณข้างบนจะมีต้นไม้หรือเปล่าเนาะ เส้นทางที่เราจะไปตัดกันนะครับ มันต้อง มันต้องข้าม ข้ามน้ำตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้ น้องควานนะครับ ไปด้วยไม่ได้เนาะ ก็ อ่า เดี๋ยวจะหานะครับ หาต้นไม้บริเวณแถวนี้ดูนะครับ เผื่อ เผื่อจะมีนะครับ เอาน้ำพุ <laughs> ผู้นอนแล้ว <laughs> ไปนะครับ ข้างในป่ายูคานะครับ ผืนนี้นะครับ น่าจะมีต้นไม้อยู่ เพราะว่าน้องควานก็เคย ผ่านๆเข้าไปดูอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ มีพอกินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวให้เขาแต่งตัวกันก่อน เฮ้ย มวนบ่บุ พาผู้มาเที่ยวป่านะครับหนึ่งวันนะ โอ้โหผู้ น้ำพุกับดินเหนียวน่ะ ถูกกันนะครับ ถูกกันเหมือน อ่า เรียกว่ายังไงดี ถูกกันเหมือนเสี่ยวเลยนะครับ <laughs> ไปนะครับ ก็ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ไปหาต้นไม้กันต่อเนาะ ผู้ผู้ ไม่มีต้นไม้นะครับ นี่ให้ผู้ผู้กินเองเลย มันต้นไม่ใหญ่นะครับ มันจะต้นประมาณนี้เลย นี่นะครับ มันก็จะเกิดแทรกต้นยูคาเขาอยู่นะครับ นี่คุณแม่ดึง นี่นะครับ ก็จะ กินเลยนะครับ น่าจะไม่ได้ตัดไปนะ เพราะว่า เพราะว่ามันมีไม่เยอะนะครับ นี่ผู้ผู้ อันนี้ อันนี้ใบยูคาผู้ใบยูคา <laughs> กินบ่ได้นะ คุณแม่รู้นะครับ คุณแม่เขาจะดึงเอาเลย ครับ ก็สำหรับนะครับ คลิปนี้น้องควานก็ พาคุณแม่นะครับ กับน้ำพุออกมา ตัดต้นไม้นะครับ อ่า ปรากฏว่าเปลี่ยนแผนนะครับ ต้นไม้ไม่ได้ตัดเนาะ ไปไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเขาเดินเล่นนะครับ เดินออกกำลังกาย เดินกินหญ้ากิน ต้นไม้กันไปก่อนนะครับ ก็จะได้ นะครับ ขอตัวลานะครับ คุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ <laughs> เดินมาไกลกันทีเดียวเลยนะครับ <laughs> น้ำท่วมทางไปไม่ได้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องควานก็ นะครับ ฝากนะครับ ฝากคุณพี่ๆนะครับ คุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ฝาก อ่า กดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ ของน้องน้ำพุกันนะครับ